เรื่องจริงที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เพื่อความอยู่รอด พวกเขาไม่มีทางเลือก แต่สุดท้ายจะกลายเป็นฮีโร่
They're coming!
Jadotville สมรภูมิแผ่นดินเดือด เปิดเรื่องมาที่ขบวนรถของนายกรัฐมนตรีคองโกที่ถูกโจมตีในระหว่างการเดินทาง หลังจากที่นายกลูมุมบาถูกจับตัวไป ไม่นานก็ถูกสังหารทิ้ง และคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือนายพลซอมบี ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง สงครามเย็นถึงจุดที่สุดแล้ว ประเทศมหาอำนาจต่างแย่งชิงความเป็นใหญ่ในแอฟริกา การเปลี่ยนผ่านครั้งใหม่ของประเทศคองโก ภาคตะวันออกและภาคตะวันตก ต่างแย่งชิงพื้นที่ควบคุมจังหวัดที่ร่ำรวยที่สุดจากเหมืองแร่อย่างกาตังกา ที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาตินิวยอร์ก ตอนนี้ทาง ยู เอ็น ก็ได้มีการจัดตั้งประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในคองโก โดยเฉพาะจังหวัดกาตังกา ส่วนคนนี้ก็มีชื่อว่าดอกเตอร์คอนเนอร์คลีโอไบเอน เขาก็ได้พูดถึงนายพลซอมบีที่ได้ร่วมมือกับบริษัทเหมืองแร่ทำการลอบสังหารนายกรัฐมนตรีลูมุมบา เพื่อที่จะได้ควบคุมจังหวัดกาตังกา และเพื่อเป็นไปตามหลักศีลธรรม จึงจะมีการส่งกองกำลังรักษาสันติภาพเข้าไปเพิ่ม โดยจะส่งกองกำลังไอร์แลนด์เข้าไปตามคำร้องขอของคองโก ซึ่งดอกเตอร์คอนเนอร์ได้รับหน้าที่ดูแลเรื่องนี้ ตัดมาที่บาร์แห่งหนึ่ง เหล่าทหารไอร์แลนด์ก็ได้มานั่งดื่มกัน ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็รู้แล้วว่า พวกเขาจะต้องไปประจำการที่คองโก ส่วนคนนี้ก็คือผู้พันควินแลนด์ หัวหน้าดูแลทหารเหล่านี้ หลังจากที่ดื่มสังสรรค์กันเสร็จ ผู้พันควินแลนด์ก็ได้กลับมาที่บ้าน และได้เต้นรำกับภรรยาของเขา ซึ่งภรรยาของผู้พันก็รู้ดีว่า อีกไม่นาน สามีของเธอจะต้องไปประจำการที่คองโก ซึ่งที่นั่นมีความรุนแรงเป็นอย่างมากเพิ่งจะได้เต้นรำกันไม่นาน ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาซะก่อน ผู้พันถูกเรียกให้ไปรายงานตัวในตอนหกโมงเช้า เพื่อที่จะพาทีมไปประจำการที่จาดอตวิลจังหวัดกาตังกา เช้าของอีกวันที่สนามบินไอร์แลนด์ เหล่าทหารที่ต้องไปประจำการที่คองโก ก็ได้เข้ารับการตรวจร่างกาย เพื่อให้พร้อม พ่อแม่พี่น้องลูกเมียของพวกเขาก็ต่างพากันมาส่ง ผู้พันควินแลนด์ได้ออกมาพูดกับทหารทุกคน ผู้พันบอกว่า ยู เอ็น ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับความปลอดภัยของชาติต่างๆในโลก เพื่อไม่ให้เกิดสงครามขึ้นอีกครั้ง พวกเขาเป็นกลุ่มที่สองของทหารไอริชที่จะถูกส่งไปที่คองโก และจนถึงตอนนี้ก็มีทหารไอริชถึงเก้านายที่เสียไป เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่พวกเขาจะต้องไปมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก และที่ ยู เอ็น เลือกให้ทหารไอริชไปประจำการที่คองโก ก็เพราะไอร์แลนด์เป็นประเทศเดียวที่ไม่เคยเป็นเจ้าของ และพยายามที่จะยึดครองชนชาติเอกราชประเทศอื่น เพราะความเป็นกลางนะครับไอร์แลนด์จะถูกเลือก ตัดมาที่คองโก ตอนนี้ซอมบี้เขาก็สามารถยึดอำนาจสั่งการได้ทั้งหมดแล้ว และเขาก็รู้ด้วยว่า ตอนนี้ ยู เอ็น ได้ส่งทหารมาประจำการที่นี่ ซอมบี้เขาได้พูดข่มขู่ออกสื่อเอาไว้ว่า เขาจะเป็นเจ้าบ้านที่ดี แต่ถ้าเข้ามาสร้างปัญหาให้กับเขา เขาจะตอบโต้กลับอย่างสาสม ส่วนทางด้าน ยู เอ็น นะครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีแผนอะไรบางอย่าง แดกแฮมมาโช เลขาธิการใหญ่แห่ง ยู เอ็น อยากจะให้คอนเนอร์นะครับไปที่คองโก เพื่อวางแผนหยุดการกระทำของนายพลซอมบี้ แต่การเข้าไปแทรกแซงประเทศอื่นมันอาจจะนำมาสู่สงครามได้ ซึ่งเลขาธิการใหญ่เขาก็บอกว่าเขารู้ดี แต่ไอร์แลนด์ทำอะไรได้ไม่มากในเบอร์ลิน เวียดนาม และคิวบา แต่ถ้าจบปัญหาที่คองโกได้ และถ้าทำสำเร็จก็จะได้หน้ามาเต็มๆ ซึ่งคอนเนอร์เขาก็ตอบตกลงที่จะทำตัดมาที่นายพลซอมบี้อีกครั้ง ที่ตอนนี้พวกเขาก็กำลังเตรียมรับมือกับ ยู เอ็น เหมือนกัน ซอมบี้ได้โทรไปหาเจ้าของบริษัทเหมืองแร่เพื่อที่จะขอให้ช่วย เพราะถ้าเขาสูญเสียอำนาจ เหมืองแร่ก็จะตกเป็นของรัฐบาล ซึ่งเจ้าของเหมืองแร่เขาก็ไม่ยอมอยู่แล้ว เพราะมันเป็นบ่อเงินบ่อทองของเขา เจ้าของเหมืองนะครับตกลงที่จะส่งทหารฝีมือดี หนึ่งพัน นายมาให้ โดยทำทีเป็นจ้างมาดูแลความปลอดภัยในเหมือง แต่คนที่ออกคำสั่งได้ก็คือนายพลซอมบี้ ส่วนทางด้านทหารไอริชก็ได้เดินทางมาถึงคองโกเป็นที่เรียบร้อย พวกเขาถูกส่งมาที่จาดอตวิลในจังหวัดกาตังกา แต่พอมาถึงจุดที่พวกเขาอยู่นะครับก็เป็นพื้นที่โล่งมาก อาจจะถูกโจมตีได้ง่าย กำแพงก็ไม่มีเอาไว้ป้องกัน ผู้พันจึงได้บอกให้จ่ากองร้อยหาผู้ให้กับทุกคน และให้ทุกคนตื่นมาขุดหลุมตอนหกโมงเช้า ตอนนี้คอนเนอร์ก็ได้เดินทางมาถึงคองโกแล้วเหมือนกัน หลังจากที่เดินทางมาถึง เขาก็ได้เข้าร่วมประชุมกับนายพลราจนะของคองโก เพื่อประชุมหารือทำภารกิจยึดอำนาจคืนจากนายพลซอมบี้ ตัดกลับมาทางด้านทหารที่อยู่จาดอตวิล พอเช้าพวกเขาก็ได้พากันขุดหลุมเพื่อใช้โลกเพื่อป้องกันหากมีการบุกโจมตีจริงๆ แต่ระหว่างที่พวกเขากำลังขุดหลุมกัน พวกเขาก็สังเกตเห็นว่ามีคนคอยแอบซุ่มดูการทำงานของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้อีกปัญหาหนึ่งที่พวกเขาเจอก็คือ อาวุธที่พวกเขามีนะครับเป็นรุ่นเก่ามากๆ อุปกรณ์ป้องกันอย่างเช่นหมวกก็ทำมาจากพลาสติก ซึ่งแน่นอนครับมันใช้ป้องกันกระสุนไม่ได้ อาหารก็มีเพียงพอแค่สองวัน พวกเขาจึงต้องออกไปหามาเพิ่ม ผู้พันกุลแลนจึงได้พาทหารบางส่วนเข้าไปในตัวเมืองเพื่อไปซื้อเสบียงมาตุนเอาไว้ ระหว่างที่รอขนเสบียงอาหารขึ้นรถ ผู้พันกระจายอีกสองคนก็ได้เดินไปหาอะไรดื่มในบาร์ แต่ในนั้นนะครับก็เต็มไปด้วยทหารฝรั่งเศส ซึ่งเจ้าของเมืองก็เป็นคนจ้างมาส่วนคนนี้ก็มีชื่อว่าเรเน่ฟอเรส ผู้นำของทหารรับจ้าง เมื่อเขาเห็นทหารไอริชเข้ามา ก็ได้ชวนผู้พันนะครับเข้ามานั่งดื่มด้วย ผู้พันคุนแลนก็ไม่ได้ปฏิเสธและเดินเข้าไปนั่งดื่มด้วย ซึ่งทั้งสองก็ได้คุยกัน ต่างฝ่ายต่างมาที่กาตังกาเพื่อทำหน้าที่ของตัวเอง ฝ่ายทหารไอริชนะครับมาเพื่อปกป้องคนในท้องถิ่นจากคนที่ขโมยอำนาจไป ส่วนทหารฝรั่งเศสที่ถูกจ้างมา พวกเขาก็มาที่นี่เพื่อดูแลผลประโยชน์ของเหมือง ฟอร์เกตเขาก็บอกนะครับว่าเขาค้นดูข้อมูลดูแล้ว กองทัพไอริชไม่เคยเข้าร่วมสงครามเลยสักครั้ง จะมาทำอะไรได้ที่นี่ ทหารฝรั่งเศสที่อยู่ในบาร์ก็ต่างหัวเราะกันใหญ่ และก่อนจะแยกย้ายกัน ฟอร์เกตเขาก็พูดกับคุณแลนนะครับว่าคุณใช้ลูกน้องทำงานหนักเกินไปแล้ว ในการขุดดิน ใช่แล้วครับ คนที่แอบซุ่มดูพวกเขาอยู่ก็คือคนของฟอร์เกตนี่เอง ดูเหมือนว่าตอนนี้ผู้พันจะดูเป็นกังวลเพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมีทหารเก่งๆถูกส่งมาในพื้นที่ห่างไกลแบบนี้แต่ก่อนที่จะกลับฐานผู้พันเขาก็ได้ให้จ่านะครับพาแวะบ้านหลังหนึ่งเพื่อขอใช้โทรศัพท์ซึ่งเจ้าของบ้านก็เป็นผู้หญิงคนเดียวกันที่เขาได้เจอในตอนอยู่ร้านขายของซึ่งมาดามคนนี้เขาก็ยอมให้ใช้โทรศัพท์นะครับเพราะเห็นว่าผู้พันจะใช้โทรกลับบ้านหลังจากที่ผู้พันได้คุยโทรศัพท์กับภรรยาของเขาเสร็จก็ได้เดินออกมาขอบคุณมาดามคนนั้นซึ่งเธอก็เป็นแม่ม่ายสามีของเธอตายนะครับเพราะกัมมันตภาพรังสีในเหมืองซึ่งระเบิดสองลูกที่อเมริกาใช้ถล่มฮิโรชิมาและนางาซากิก็มาจากเมืองนี้ที่จารอตวิล หลังจากนั้นผู้พันก็ได้กลับมาที่ฐานและบอกให้จ่ากองร้อยนะครับขับรถไปที่เอลิซาเบวิลเพื่อบอกข่าวให้กับคอนเนอร์รู้ว่ามีกองกำลังทหารรับจ้างมาที่นี่ให้ทำการตรวจสอบนะครับและเตรียมรับมือแต่หลังจากที่จ่ามาถึงเขารอพบคอนเนอร์ตั้งแต่บ่ายจนมืดนะครับกว่าจะได้เจอจ่าก็ได้บอกกับคอนเนอร์นะครับว่าจาดวิลมีความเสี่ยงเนื่องจากเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่นายพลซอมบี้ต้องการแถมตอนนี้ก็มีทหารรับจ้างอยู่เต็มไปหมดแต่คอนเนอร์ก็บอกว่าผู้พันควินแลนด์นะครับตื่นเต้นเกินเหตุมันไม่มีอะไรทหารรับจ้างก็แค่มาดูแลความปลอดภัยของเหมืองคอนเนอร์บอกว่าอีกไม่นานภารกิจก็คงจะจบจ่าแกก็มารอตั้งหลายชั่วโมงสุดท้ายก็ไม่มีใครสนใจข้อมูลที่เอามารายงานเลย ตัดมาอีกวันนะครับดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่จาร์ดวิลยังดูปกติดีแต่ทางด้านคอนเนอร์ดูเหมือนว่าเขาจะเจอปัญหาใหญ่เนื่องจากปฏิบัติการของเขานะครับเกิดผิดแผนไปมากภารกิจเข้ายึดสถานีวิทยุกาตังกาเกิดผิดพลาดทำให้มีคนบริสุทธิ์ล้มตายจำนวนมากและถ้าเรื่องนี้ถึงหู ยู เอ็น มีปัญหาใหญ่แน่คอนเนอร์จึงบอกให้ทุกคนนะครับปิดเรื่องนี้เอาไว้ ตัดมาที่เหมืองพี่เสื้อขาวคนนี้เขาก็เป็นมือขวาของซอมบี้เขาได้มาบอกฟอร์เกตว่าตอนนี้สถานีวิทยุโดนยึดรวมทั้งอาคารรัฐบาลในเอริซาเบวิลจึงต้องการให้พวกเขานะครับตอบโต้กลับซึ่งฟอร์เกตเขาก็บอกว่าต้องเอาเงินมาจ่ายพวกเขาแล้วล่ะ ตัดกลับมาที่จาดอตวิลที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังสงบดีเหล่าทหารนะครับจึงได้พากันเข้าไปในอาคารเพื่อร่วมกันสวดมนต์แต่พลซุ่มยิงที่เฝ้าเวรยามอยู่ด้านนอกก็สังเกตเห็นข้าศึกจำนวนมากนะครับกำลังมุ่งตรงมาที่ฐานเขาจึงได้ตะโกนบอกให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้พวกเขากำลังโดนบุกแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเพราะเสียงสวดดังมากพลซุ่มยิงจึงตัดสินใจยิงปืนไปที่ระฆังนะครับเพื่อส่งสัญญาณให้ทุกคนได้รู้หลังจากที่เสียงระฆังดังขึ้นพวกศัตรูก็ได้ยิงเข้ามาทันทีทุกคนต่างพากันรีบออกมาจากอาคารและหยิบปืนไปประจำตามจุดของตัวเองพวกศัตรูนะครับมีกันเยอะมากและพยายามที่จะบุกเข้ามาแต่ทหารไอริชทุกคนก็พยายามที่ยิงต้านเอาไว้อย่างเต็มที่ผู้พันได้วิทยุไปที่ศูนย์ควบคุมนะครับเพื่อขอกำลังเสริมมาให้ด่วนที่สุดแต่เนื่องจากปฏิบัติการที่ผิดพลาดของคอนเนอร์ทำให้รัฐบาลกาตังการะงับการสนับสนุนผู้พันก็หัวเสียมากนะครับที่ไม่มีใครบอกเขาเลยว่าจะมีการบุกโจมตีพวกศัตรูจนทำให้พวกศัตรูโกรธและพากันมาบุกพวกเขาตอนนี้ทหารไอริชก็ถูกกระหน่ำยิงเข้ามาใส่อย่างหนักเลดี้ก็โดนยิงเข้าเรนแถวแถวท้องนะครับได้รับบาดเจ็บแต่ทุกคนก็ยังสู้กันไม่ถอยรัวปืนใส่พวกทหารรับจ้างไม่ยั้งเหมือนกันฟอร์เกตเห็นว่าเสียกำลังคนไปเยอะเกินจึงได้สั่งให้ถอยกันก่อน หลังจากที่ต้านทหารรับจ้างของนายพลซอมบี้เอาไว้ได้ผู้พันก็ได้บอกให้พลวิทยุติดต่อไปที่กองบัญชาการอีกครั้งเพื่อบอกว่าพวกเขาถูกโจมตีแต่ที่กองบัญชาการกลับตอบกลับมาแค่ว่าขอให้พระเจ้าคุ้มครองและปกป้องที่มั่นเอาไว้ให้ดีเมื่อได้ยินพลวิทยุรายงานมาแบบนั้นผู้พันก็ได้บอกให้พลวิทยุนะครับบันทึกข้อมูลวิทยุทุกอย่างที่ถูกพูดออกมาจะต้องบันทึกไว้ทั้งหมด เวลาก็ได้ผ่านไปอีกวันผู้พันคุณแลนก็รู้ดีว่าพวกศัตรูต้องมาบุกอีกรอบแน่จึงได้มีการวางแผนเพื่อวางแนวป้องกันเอาไว้แต่พวกเขานะครับแทบจะไม่มีอาวุธหนักใช้ตอบโต้เลยและตอนนี้กระสุนของพวกเขาก็เหลือแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน นัดซึ่งมันคงใช้ได้ไม่นานส่วนทางด้านทหารรับจ้างพวกเขาก็ได้มาวางแผนกันใหม่เหมือนกันฟอร์เกตบอกว่าทหารไอริชไม่มีใครเคยออกรบมาก่อนคงจะจัดการได้ไม่ยากครั้งต่อไปพวกเขาจะทำการบุกด้วยจำนวนคนที่เยอะกว่า ยี่สิบ เท่าและครั้งนี้จะได้ชัยชนะกลับมาตอนนี้นายพลแม็กเองก็ได้ติดต่อกลับมาหาผู้พันคุณแลนถามถึงสถานการณ์ว่าเป็นยังไงกันบ้างผู้พันก็บอกนะครับว่ากำลังเจอสถานการณ์ที่เลวร้ายพวกศัตรูมีจำนวนที่เยอะกว่ามากและต้องการกำลังสนับสนุนด่วนระหว่างนั้นดอกเตอร์คอนเนอร์ก็ได้เดินเข้ามาขอคุยกับผู้พันเองบอกให้ผู้พันหยุดตื่นตระหนกสักทีนี่เป็นแค่การดิ้นรนเฮือกสุดท้ายของนายพลซอมบี้คอนเนอร์บอกให้ผู้พันทำหน้าที่ปกป้องที่มั่นให้ดีส่วนเขาจะทำตามแผนต่อไปซึ่งผู้พันก็โมโหเป็นอย่างมากและบอกว่าคุณทำทุกอย่างผิดแผนไปหมดแล้วและตอนนี้เขากับลูกน้องทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนต้องการกำลังเสริมโดยด่วนซึ่งคอนเนอร์ก็ไม่สนใจฟังและนายพลก็ตอบกลับไปนะครับว่าตอนนี้พวกเขาไม่มีกำลังเสริมให้รอกันไปก่อนคาดว่ากองพันพร้อมอาวุธหนักจะเดินทางมาถึงภายใน สิบสอง ชั่วโมง ทหารไอริชทุกคนนะครับก็ได้มาประจำตามจุดเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับข้าศึกที่จะมาบุกและไม่นานข้าศึกก็ได้เข้ามาบุกจริงๆและคราวนี้ดูเหมือนว่าจะเยอะกว่าเดิมมากแถมมือขวาของซอมบี้ก็ได้มาคุมการรบด้วยตัวเองหลังจากนั้นนะครับไม่นานศัตรูก็ได้กระหน่ำยิงเข้ามาใส่อย่างหนักผู้พันก็ได้สั่งให้พลซุ่มยิงเล็งไปจัดการกับชายชุดขาวที่เป็นมือขวาของนายพลซอมบี้เพราะผู้พันคิดว่าน่าจะเป็นบุคคลสำคัญพลซุ่มยิงสามารถจัดการได้สำเร็จภายในนัดเดียวเมื่อฟอร์เกตเห็นว่ามือขวาของนายพลซอมบี้ตายก็เลยสั่งให้ทุกคนถอย ฟอร์เกตได้ยกธงเพื่อเจรจาซึ่งผู้พันก็ได้เดินออกมานะครับเพื่อเจรจาด้วยฟอร์เกตบอกกับผู้พันคุณแลนนะครับว่าให้ยอมเพราะพวกเขามีกำลังคนที่เยอะกว่าทหารไอริชคงต้านเอาไว้ได้ไม่นานและปล่อยให้นักการเมืองเป็นคนเข้ามาเจรจาผู้พันก็ตอบกลับไปนะครับว่าถึงคนของเขาจะน้อยกว่าแต่คนที่ตายไปเป็นจำนวนมากก็คงไม่ใช่คนของเขาและเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ด้วยเมื่อผู้พันไม่ยอมแพ้ฟอร์เกตเขาก็เลยอยากให้ทั้งสองฝั่งนะครับหยุดยิงกันก่อนเขาขอเอารถพยาบาลนะครับเคลื่อนย้ายคนเจ็บและคนตายกลับซึ่งผู้พันก็ตกลง หลังจากนั้นฝ่ายทหารรับจ้างก็ส่งรถพยาบาลเข้ามารับคนเจ็บแต่นี่มันก็เป็นกับดักเพราะพวกนั้นไม่ได้ขนศพกลับอย่างเดียวแต่มีพลซุ่มยิงลงมาประจำจุดแทนแต่พี่แว่นก็สังเกตเห็นพอดีและตะโกนบอกทุกคนนะครับว่านี่มันเป็นกับดักแต่ยังไม่สิ้นเสียงพี่แว่นเลยพวกทหารรับจ้างก็ได้กระหน่ำยิงปืนคกเข้ามาใส่พวกเขา พี่แวนก็โดนระเบิดจนกระเด็นนะครับทำให้เขาได้รับบาดเจ็บตอนนี้ทหารไอริสก็โดนกระหน่ำยิงเข้ามาใส่อย่างหนักผู้พันก็ได้บอกให้ยิงปืนคกตอบโต้กลับนะครับไม่งั้นไม่รอดแน่ตอนนี้พวกทหารรับจ้างก็ยังคงยิงเข้ามาไม่หยุดและก็มีกระสุนปืนคกลูกหนึ่งนะครับที่ตกลงมาข้างๆหลุมของผู้พันอยู่แต่ก็โชคดีที่มันด้านไม่ระเบิดไม่งั้นมีเละผู้พันจึงได้บอกให้รีบหากระสอบทรายมากั้นเอาไว้ ส่วนทางด้านทหารที่ยิงปืนครกตอบโต้กลับก็เล็งโคตรแม่นยิงแค่สองลูกก็สามารถระเบิดฐานปืนครกของทหารรับจ้างสเละและเมื่อปืนครกถูกทำลายนะครับฟอร์เกตจึงได้สั่งให้ลูกน้องถอยกลับทหารไอริสสามารถป้องกันที่มั่นเอาไว้ได้อีกครั้ง ตัดมาที่คอนเนอร์แผนที่เขาวางไว้ก็ผิดแผนไปหมดเขาจึงได้ตัดสินใจนะครับติดต่อนายพลซอมบีเพื่อขอเจรจาแต่นายพลก็ไม่สนใจข้อเสนออย่างอื่นสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือแยกจังหวัดกาตังกาออกจากคองโกและเขาจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแน่นอนครับคอนเนอร์ก็ไม่สามารถทำเรื่องนี้ให้ได้อยู่แล้วซอมบี้ได้เอาเรื่องที่มีคนตายในสถานีวิทยุมาขู่ว่าสหประชาชาติเป็นแม่แบบแห่งความดีและความยุติธรรมกลับสังหารคนบริสุทธิ์กว่าสามสิบคนถ้าอยากให้ทุกเรื่องมันจบก็ให้ทำตามข้อเสนอของเขาซะแต่คอนเนอร์ก็ยังยืนยันว่าเรื่องนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้นายพลซอมบี้จึงเลิกคุยแต่ก่อนที่จะกลับนายพลก็ได้พูดกับคอนเนอร์ว่าคุณลืมทหารไอริสที่มากับคุณไว้ที่ทุ่งแล้วใช่ไหมคุณลืมแต่ผมไม่ลืมพอพูดเสร็จนายพลก็ได้ขึ้นรถกลับ ที่จาดอทวิลผู้พันก็ได้วิทยุไปที่ศูนย์สั่งการและบอกกับนายพลแม็กเอ็นว่าตอนนี้ลูกน้องของเขาทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถแล้วและมันคงไม่พอพวกเขาต้องการกำลังเสริมโดยด่วนซึ่งนายพลก็รับปากว่าจะส่งกำลังเสริมไปให้พรุ่งนี้ตอนเช้าซึ่งผู้พันควินแลนก็ตอบกลับไปนะครับว่าเขาจะพยายามต้านเอาไว้จนถึงกระสุนนัดสุดท้ายของพวกเขาระหว่างที่คุยกันอยู่ที่ฐานก็ถูกโจมตีด้วยปืนครกอีกครั้งเสียงระเบิดดังสนั่นนะครับผู้พันก็รู้ทันทีว่าพวกศัตรูกะจะทำลายคลังกระสุนทิ้งผู้พันจึงได้บอกให้ทุกคนรีบไปขนกระสุนออกมาและพวกเขาก็สามารถขนออกมาได้ทันนะครับก่อนที่คลังกระสุนของพวกเขาจะโดนระเบิด ตัดมาที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาตินิวยอร์กดูเหมือนว่าในที่ประชุมเลขาธิการใหญ่จะโดนโจมตีอย่างหนักในความล้มเหลวที่จะไปป้องกันสงครามกลางเมืองที่คองโกทางสหรัฐเสนอที่จะเข้าไปกู้สถานการณ์ความผิดพลาดทางด้านการทหารของเลขาธิการใหญ่ที่ส่งไปแต่เลขาธิการใหญ่ก็บอกว่าเขาขอบคุณและเขาจะจัดการเรื่องนี้เองหลังจากพูดเสร็จนะครับเขาก็ได้ปิดประชุมทันที หลังจากเลิกประชุมเลขาธิการใหญ่ก็ได้พยายามโทรติดต่อนายพลซอมบีและเขาก็ได้บินไปหาเป็นการส่วนตัว ตัดกลับมาที่จาดอทวิลอีกครั้งนายพลได้ติดต่อมาหาผู้พันควินแลนด์ว่าพวกเขาได้ส่งทหารมาช่วยแล้วมีประมาณสามสิบนายและกำลังถูกโจมตีเข้ามาช่วยไม่ได้ผู้พันก็ถึงกับงงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกองพันทำไมมีแค่สามสิบคนซึ่งนายพลก็ตอบกลับมานะครับว่าพวกเขาหาได้แค่นี้และตอนนี้ทหารที่จะเข้าไปช่วยอาจจะต้องถอยกลับคำพูดของนายพลยิ่งทำให้ผู้พันโมโหหนักกว่าเดิมตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะถูกทอดทิ้งให้ตายผู้พันก็ได้ถามกับนายพลนะครับว่าจะให้พวกเขาทำอะไรซึ่งนายพลก็ตอบกลับไปว่าตามที่ได้รับคำสั่งให้รักษาที่มั่นเอาไว้ป้องกันจาดอทวิวซึ่งผู้พันก็บอกนะครับว่าแล้วจะใช้อะไรจะให้ใช้ปากดาบพวกศัตรูหรือไงพอพูดเสร็จผู้พันก็วางสายทันที และตอนนี้พวกศัตรูก็ได้เข้ามาบุกอีกครั้งทหารไอริชทุกคนพยายามที่ยิงต้านเอาไว้อย่างสุดกำลังแต่กระสุนตอนนี้นะครับก็เหลือกันไม่เยอะแล้วระหว่างที่กระสุนของทหารไอริชใกล้จะหมดฝ่ายทหารรับจ้างอยู่ดีๆนะครับก็ได้พากันถอยกลับซึ่งทุกคนก็ดูเหมือนว่าจะงงๆเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่นานก็มีเครื่องบินนะครับบินเข้ามาทิ้งระเบิดใส่พวกเขารวมทั้งรัวปืนกลใส่พวกเขาไม่ยั้งทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บจำนวนมากแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่ยังไม่มีใครถึงตายหลังจากที่เครื่องบินทิ้งระเบิดเงียบไปตอนนี้พวกทหารรับจ้างก็ยังไม่ได้บุกเข้ามาทำให้ทุกคนยังพอมีเวลาพักหายใจกันบ้างผู้พันได้เดินออกมาสำรวจภายนอกอาคารเลยโดนพลซุ่มยิงของฝ่ายศัตรูนะครับยิงเข้ามาใส่และก็โดนที่ไหล่เข้าเต็มๆแต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่ไม่โดนจุดสำคัญแพทย์สนามได้เข้ามาปฐมพยาบาลและเอากระสุนออกให้แต่ผู้พันก็ต้องทนเจ็บหน่อยนะครับเพราะพวกเขาไม่มีมอร์ฟีนเหลือแล้ว ส่วนทางด้านเลขาธิการใหญ่นะครับก็ได้บินมาที่คองโกและได้โทรติดต่อคอนเนอร์บอกว่าที่เขามาที่นี่นะครับเพื่อเจรจากับซอมบีแต่นายพลซอมบีก็ตัดขาดกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ยอมเจรจาแถมตอนนี้ก็ยังมีทหารไอริชติดอยู่กลางวงล้อมจากผลของการทำลายสถานีวิทยุกาตังกาโดยคำสั่งของคอนเนอร์ ซึ่งเลขาธิการใหญ่ก็บอกว่าต่อจากนี้ไปพวกเขาจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันพูดง่ายๆนะครับเลขาธิการใหญ่ตัดหางปล่อยวัดคอนเนอร์และให้เหตุผลว่าเพื่อปกป้ององค์กรแต่ในระหว่างนั้นก็มีเครื่องบินไม่ทราบสัญชาติบินตรงมาที่เครื่องบินของเลขาธิการ ภาพได้ตัดกลับมาที่จาดอตวิลอีกครั้งตอนนี้ก็มีฮอบินเข้ามาเพื่อที่จะมารับทหารไอริชที่บาดเจ็บออกไปแต่ก็ถูกเครื่องบินของฝ่ายศัตรูบินเข้ามาโจมตีใส่ผู้พันจึงได้ให้ทุกคนนะครับช่วยกันยิงคุ้มกันจนฮอสามารถลงจอดได้สำเร็จ ส่วนทางด้านด็อกเตอร์คอนเนอร์เขาก็ยังยืนยันที่จะไม่ส่งคนเข้าไปช่วยทหารไอริชทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบนายนะครับที่ถูกล้อมอยู่ด้วยเหตุผลที่ว่าเขากลัวจะเกิดสงครามเต็มรูปแบบขึ้นยอมเสียสละทหารบางส่วนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดสงครามในระหว่างนั้นคอนเนอร์ก็ได้รับรายงานว่าเครื่องบินของเลขาธิการใหญ่โดนยิงร่วงและไม่มีใครรอด
ทำให้ตอนนี้คอนเนอร์ยังคงมีอำนาจสั่งการอีกครั้ง
ที่จาดอตวิลหลังจากที่ฮอลงจอดพวกเขาก็ได้พาทหารที่บาดเจ็บหนักสองคนขึ้นฮอเพื่อไปรักษาแต่ระหว่างที่เอาฮอขึ้นพวกทหารรับจ้างก็ได้เตรียม อาร์ พี จี รออยู่แล้วและได้ยิงเข้ามาใส่ฮอโดนตรงใบพัดท้ายเต็มๆทำให้ฮอเสียการควบคุมหมุนวนอยู่กลางอากาศแรงเหวี่ยงนะครับทำให้ทหารที่จะถูกส่งตัวไปรักษาร่วงตกกระแทกพื้นแต่ยังโชคดีนะครับที่ฮอขึ้นยังไม่สูงมากจึงทำให้พวกเขาไม่ถึงตายคนอื่นๆที่เห็นนะครับก็ต่างรีบวิ่งเข้าไปช่วยโชคดีที่ดึงตัวออกมาทันเกือบเดินฮอร่วงทับซะแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะโดนปล่อยทิ้งจริงๆแล้วพวกเขาไม่สามารถวิทยุติดต่อใครได้วิทยุไม่ได้เสียครับแต่ไม่มีใครตอบกลับสถานการณ์ดูเหมือนจะเลวร้ายมากเพราะกระสุนของพวกเขาก็แทบไม่มีเหลือก็กำลังทหารรับจ้างจำนวนมากตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนพลลงมาจัดการพวกเขาและถ้าเข้ามาใกล้กว่านี้บรรลัยแน่ ระหว่างนั้นผู้พันก็สังเกตเห็นปลอกกระสุนที่ตกอยู่บนพื้นจำนวนมากเลยเกิดไอเดียจึงได้สั่งให้ทุกคนนะครับเก็บปลอกกระสุนมาใส่กล่องเอาไว้เพื่อทำลูกปลายของระเบิดหลังจากเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยพวกเขาก็รอให้กลุ่มทหารรับจ้างเดินเข้ามาติดกับผู้พันรอให้พวกศัตรูเข้ามาเยอะที่สุดจึงได้สั่งให้กดระเบิดเสียงระเบิดดังสนั่นครับทหารรับจ้างที่เข้ามาในรัศมีก็ตายเรียบแต่ที่เข้ามาก็เป็นเพียงแค่ชุดแรกและก็ยังมีศัตรูอีกเยอะ ทหารไอริชได้เก็บปืนของพวกศัตรูมาใช้เพราะตอนนี้กระสุนของพวกเขาก็หมดแล้วและชุดที่สองของทหารรับจ้างก็ได้บุกเข้ามาและก็มีจำนวนเยอะมากแถมอาวุธหนักครบมือพวกเขาก็คงต้านเอาไว้ได้อีกไม่นาน หลังจากที่กระสุนนัดสุดท้ายของพวกเขาถูกยิงออกไปทุกคนก็ต่างคิดว่าพวกเขาคงไม่รอดแล้วแต่จู่ๆนะครับเสียงปืนของฝ่ายศัตรูก็เงียบลงทุกคนก็สงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นฟอร์เกรตได้เรียกผู้พันคุนแลนออกไปคุยเพื่อเจรจาจบปัญหาเรื่องนี้พอไปถึงนะครับทั้งคู่ก็ได้จับมือกันหลังจากนั้นผู้พันก็ได้เดินเข้ามาถามกับทุกคนนะครับว่าเราควรจะยอมแพ้ดีไหมซึ่งทุกคนก็ตอบไปว่าไม่ผู้พันก็บอกว่าพูดได้ดีแต่เขาเป็นคนเดียวที่จะตัดสินใจและเรื่องนี้มันจบแล้ว ในขณะที่นายพลซอมบียังคงเดินเกมต่อไปกับ ยู เอ็น ทหารไอริชทั้งหมดก็ได้มานั่งในคุกรอโดนตัดสินประหารแต่สุดท้ายหนึ่งเดือนต่อมาพวกเขาทั้งหมดก็ถูกปล่อยตัวทุกคนต่างดีใจนะครับที่จะได้กลับบ้าน ระหว่างห้าวันที่มีการโจมตีที่จาดอตวิลไม่มีทหารไอริชคนใดเสียชีวิต หลังจากกลับไปที่ไอร์แลนด์เหล่าทหารถูกปฏิบัติอย่างคนขี้ขลาดโดยมีผู้มีอำนาจเพราะเห็นว่ายอมแพ้และเหตุการณ์ทั้งหมดก็ถูกเก็บเงียบเอาไว้พวกเขากลายเป็นที่รู้จักในนามจาดอตวิลเจ็ต ดอกเตอร์คอนเนอร์คลุยโอไบเอนลาออกจาก ยู เอ็น และภายหลังได้กลายเป็นรัฐมนตรีอาวุโสของรัฐบาลไอร์แลนด์ เลเน่ฟอร์เกตผู้นำทหารรับจ้างได้เดินหน้าทำการปฏิวัติทหารในแอฟริกาและตะวันออกกลางเขาเป็นตำนานแห่งเกียรติยศที่สูงสุดคนหนึ่งของฝรั่งเศส การแยกตัวของกาตังกาถูกหยุดในปี หนึ่งเก้าหกสาม เมื่อกองทหาร ยู เอ็น ปราบปรามกองกำลังกาตังกาได้สำเร็จ มอยซอมบีได้หนีออกนอกประเทศและถูกพิพากษาจากการก่อกบฏและช่วงที่เขาหนีเขาก็ได้หัวใจวายและถูกจับกุมในบ้านพักที่อัลจีเรียเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเก้า สุดท้ายในปี สองพันห้า เหล่าทหารกองร้อยก็ได้ถูกเชิดชูเกียรติในฐานะวีรบุรุษแห่งรัฐบาลไอร์แลนด์
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันมาจนจบ ถ้าผมสปอยผิดพลาดประการใด หรือพูดชื่อตัวละครผิด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกัน แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า ส่วนวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ